โฟกัส หนึ่ง สอง สาม ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมอยากจะทำมานานมากเลยเพราะว่าเป็นคนชอบคลิปแนวนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว แต่ว่าไม่มีโอกาสที่จะได้ทำสักทีเนาะ ดังนั้นวันนี้ผมเลยจะพามาดูว่าผมพกอ่าอุปกรณ์หรือว่าสิ่งของอะไรบ้างในชีวิตประจำวันเนาะก็ my everyday carry ก็เรามาเริ่มกันที่อุปกรณ์ชิ้นแรกเนาะนั่นก็คือปัจจัยที่เรียกได้ว่าทุกวันนี้ขาดไม่ได้ก็คือโทรศัพท์เนาะ ซึ่งโทรศัพท์ที่ผมใช้อยู่ก็คือ iphone x ก็มันเป็นโทรศัพท์ที่นานแล้วออกมา สองสาม ปีได้แล้วแต่ว่า ด้วยสภาพการใช้งานเนี่ยมันก็ยังถือว่าใช้งานได้ดีแทบจะไม่มีปัญหาอะไรเลยใช้งานถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแล้วก็ดูหนังฟังเพลงอะไรได้ปกติเนาะยกเว้นเรื่อง เรื่องแบตอย่างเดียวที่ทุกวันนี้ผมชาร์จวันละสองรอบเป็นอย่างต่ำ เนาะก็อาจจะด้วยการใช้งานที่มันนานแล้วทำให้แบตมันเสื่อมลงอันนี้ก็ก็ไม่รู้นะแต่ว่านอกเหนือจากนั้นก็ถือว่ายังใช้งานได้โอเคอยู่ก็นั่นแหละยังเป็นโทรศัพท์ที่ผมยังใช้อยู่จนถึงทุกวันนี้เนาะ ก็ถ้ามีตังค์เดี๋ยวคงซื้อเครื่องใหม่แหละ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปที่ผมใช้เลยก็คือ airpods เนาะซึ่ง airpods ที่ผมใช้เนี่ยก็คือ airpods Gen สองเนาะใส่เคสมินเนี่ยนด้วยเหตุผลที่ผมใช้เป็น Gen สองเลยก็เพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบหูฟังแนวเอ่อ earbud มากกว่าเพราะว่าไอตัว AirPods Pro เนี่ยที่มันเป็นแบบจุกหูเนี่ยผมไม่สามารถที่จะใส่หูได้นะใส่แล้วมันชอบหลุดหูตลอดแต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยมันอ่าแทบไม่มีปัญหาในการใช้งานเนาะเข้ากับหูผมได้พอดีเป๊ะเลยอะไรเงี้ยผมก็เลยชอบตัวนี้มากกว่า ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่สามารถที่จะกันเสียงรบกวนภายนอกเนี่ยแต่ว่าโดยส่วนตัวผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเรื่องนี้อยู่แล้วนะเพราะว่ามันได้ยินเสียงภายนอกดีกว่าไม่ได้ยินเนาะบางทีเดินเดินบนถนนหรือเดินอะไรเงี้ยมันก็ต้องฟังเสียงข้างนอกบ้างอะไรเงี้ยซึ่งผมก็เลยเลือกที่จะใช้ตัวนี้ดีกว่าเนาะแล้วก็ราคามันก็ถูกกว่าด้วยอะไรเงี้ยอืมแต่ว่ายังไม่ได้ลอง airpods ไอ้ AirPods Max AirPods Pro Max ก็อยากซื้อแต่ว่ามันยังแพงอยู่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อไปเลยก็คือกระเป๋าตังค์อ่ากระเป๋าตังค์นี่เป็นกระเป๋าตังค์ผมจำชื่อยี่ห้อไม่ได้แล้วแต่ว่าเป็นกระเป๋าตังค์ที่แม่ผมซื้อมาให้ สองสาม ปีแล้วแหละก็ยังใช้งานจนถึงทุกวันนี้เนาะก็กระเป๋าตังค์ทั่วไปแหละเนาะไว้ใช้เก็บบัตรกับเก็บตังค์แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบเป็นกระเป๋าตังค์แบบหนังมากกว่ากระเป๋าตังค์แบบแบบผ้าอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่าผมรู้สึกว่าเออผมรู้สึกว่ากระเป๋าตังค์แบบหนังมันมีความแบบสวยมากกว่าเนาะแล้วก็ยิ่งเวลามันมีรอยขีดข่วนหรือว่าอะไรแบบเนี้ยมันยิ่งเพิ่มความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเราเองอะไรเงี้ยเนาะเออมันเลยทำให้ผมชอบกระเป๋าตังค์แบบหนังหรืออะไรที่เป็นแบบหนังมากกว่าแบบอื่นๆอะไรเงี้ยอืมก็นั่นแหละ กระเป๋าตังค์ไม่มีอะไร แกจุน <laughs> กุญแจ อ่า กุญแจเนี่ยก็เป็นกุญแจที่ผมใช้ ทุกๆวันอยู่แล้วเนาะมันเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าทุกคนต้องมีอยู่แล้วปะเออ ก็ผมใช้เป็นกุญแจบ้านเนาะ กุญแจบ้าน กุญแจรถ กุญแจห้องอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็มีพวกห้อยติดเนี้ยเป็นเขาเรียกอะไร แสดง เอ่อ เป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ เป็น mark เนาะ เป็น <laughs> เป็น เอ่อ เหมือนเป็น เป็นการมาบอกว่าเป็นของเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ผมก็สลักชื่อตัวเองไว้เนาะ เห็นไหม โอเค ไม่เห็น ก็สลักชื่อของตัวเองไว้เนาะ ก็จะได้รู้ว่าเป็นของตัวเอง แต่ก็ มันร่อนไปหมดแล้วแหละตอนเนี้ย อืม ก็แค่ใช้งานไขกุญแจบ้านไขบ้านอะไรเงี้ยเนาะ ก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่ แล้วก็มีแสงกุ้งกิ้งด้วย แต่ว่า อ่า โดยส่วนตัวเนี่ยผมมักจะทำกุญแจหายบ่อยมาก ก็ไม่เชิงว่าหาย คือมันหาไม่ค่อยจะเจอ อืม ผมเลยคิดว่าจะไปหาซื้ออุปกรณ์ที่เอาไว้ติดกุญแจเนาะ จะได้ตามหาได้เนาะ แต่ อันนั้นไว้คลิปหน้าแล้วก็ค่อยว่ากันเนาะว่าจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้ก็ยังทนใช้แบบนี้ไปก่อนเนาะ เวลาหายก็ต้องนั่งค้นบ้านกันเลย อืม กว่าจะหาเจอ กุญแจ ก็ เอ่อ สิ่งของต่อไปที่ผมใช้เลยเนาะ ก็เรียกได้ว่าสำคัญยิ่งกว่าโทรศัพท์อีก นั่นก็คือยาดมเนาะ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นไมเกรนเนาะ แล้วก็ปวดหัวตลอดเวลา ดังนั้นยาดมเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการใช้ชีวิตประจำวันของผมเนาะ ถ้าไม่มีก็คือวันนั้นก็มึนไปเลยทั้งวันเนาะ ซึ่งผมเลือกใช้เป็นพวกยาดมสมุนไพรเนาะ เพราะว่ายาดมแบบแท่งปกติเนี่ยผมดมจนมันไม่ช่วยอะไรแล้วอะ ดมจนมันชาไปแล้ว แล้วก็ยาดมสมุนไพรเนี่ยมันผมว่ามันแรงกว่า ดมแล้วมันทำให้ผมหายปวดหัวได้ดีกว่า ก็นั่นเลยผมเลยเปลี่ยนมาใช้เนาะ ซึ่งยาดมที่ผมใช้เนี่ยก็คือยาแส่ หาซื้อเอาได้เนาะ ตามร้านค้าทั่วไปน่าจะมีขายแหละ ก็นั่นแหละยาดมเป็นสิ่งของที่ขาดไม่ได้สำหรับผมเลย อืม ก็เอ่ออุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายที่เรียกว่าสำคัญมากที่สุดในปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด เลยก็คือ mask เนาะ หน้ากาก ซึ่งจริงๆแล้วผมใช้เป็นหน้ากากกระดาษเนาะ แต่ว่าอันนี้มาเป็นพร็อพเฉยๆเป็นหน้ากากผ้าเนาะ ก็ที่ผมเลือกใช้เป็นหน้ากากกระดาษเนี่ยก็เพราะว่ามันหายใจสะดวกมากกว่ากระดาษผ้า เอ้ย หรือมากกว่า mask ผ้า เออ ที่เป็นผ้าแหละ เพราะว่าผมหายใจไม่ค่อยออกอะ มันอึดอัดมากกว่า แต่ว่า mask ผ้าเนี่ยมันก็เขาเรียกว่าอะไร มันก็สามารถที่จะซักแล้วก็ใช้ซ้ำได้เนาะ mask กระดาษเนี่ยมันก็ต้องทิ้งทุกวันอะไรเงี้ยเนาะ แต่ก็นั่นแหละ ผมก็ใช้ป้องกันโควิดเลยเนาะ ช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ทุกๆท่าน อืม และทั้งหมดนี้ก็เป็น เอ่อ ของแล้วก็อุปกรณ์ที่ผมพกแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันนะ ใช้แทบจะทุกวันเนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆมีของหรือว่าอุปกรณ์อะไรที่แตกต่างไปจากผมเนี่ยก็สามารถที่จะเม้นไว้ด้านล่างคลิปได้เนาะ ก็ผมก็อยากอ่านเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย